ไม่ไม่ขึ้น
ขึ้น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 
ขึ้นมาแล้วนี่ไง
เหรอ
เมื่อเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนแต่งเพลงเอง
อ๋อเหรอ
อ่า
เออ ตอนที่เกียงบอกว่าทำนอง
เพลงฝรั่ง
ฝรั่งนั่นแหละเขาเป็นเขาเป็นฝรั่งเองตอนนั้น เชิญครับ คุณ นิติพงษ์ห่อนาค คุณสุบุญเลี้ยง
สุดยอด
คือที่รีบขึ้นนี่คือไม่ใช่อะไร คืออยากกลับบ้านแล้ว
ใช่ไหม
อ๋อ
เออ
เออ
และ
ไม่แล้ว
และตอนบอดี้สแลมจุ้ยไม่ได้มาดูเหรอ
มาดูสแตนทีเดียวไม่กล้ามาดูอีกเลย ไม่แล้วดิ คือไม่ค่อยได้ไปซ้อมที่ห้องอัดมันเลยซ้อมพูดอยู่ที่บ้านใช่ไหมเนี่ย ฮะเกียง
สงสัยพูดเก่งขึ้นใช่ไหม
ทำไมนะพี่ ทำไมนะ
มึงเรียนย่อความหรือเปล่าว่าที่โรงเรียน มึงไม่ต้องเล่าละเอียดทุกทุกอย่างไหม
ไม่ก็อาชีพสถาปนิกมันก็ต้องอธิบายแบบอะไรละเอียดพี่มันติดนิสัยคนละเอียด
อ๋อแล้วขอโทษนะกว้างคูณยาวเนี่ย หัวใจบ้านมึงแบนอย่างนี้เหรอ เรียนสถาปนิกไม่รู้เหรอว่ามันกว้างคูณยาวแล้วต้องมีคูณสูงด้วย
มีแต่ในกระดาษมันก็เขียนได้แค่ทีละส่วน
ไหนลองกำมือเธอ
ไปดิกลับ
มึง ดูดิ
ไม่
เท่าบอดี้สแลมแล้ว
รถไม่รถรถไฟฟ้าหมด
ฮะ
ห้าทุ่มครึ่ง
หกทุ่มหกทุ่ม ตีหนึ่งเหรอ ใช่เหรอไม่ใช่เที่ยงคืนเหรอ เที่ยงคืน
เอาเหรอ
ไอ้เกียงมันไม่กลับบ้านดึกมันไม่รู้หรอก
อ๋อ
<laughs>
เล่นต่อเลยเล่นได้อ่ะ
ได้ยินมาว่าเที่ยงคืน อ่ะ
อะไรพี่ ไอ้เค้กมันหน้าตาง่วงนอนมากเลยนะ
พี่เอาเพลงที่
ง่วง
ง่วงง่วง
เออพี่ก็ง่วง
ที่เราร้องได้ไหมล่ะพี่เอาเพลงที่ผมร้องได้ไหมล่ะ
เพลงอะไรอ่ะร้องได้
ไม่รักแต่คิดถึงเนี่ย
อ๋อ
เออฮะ
เออ งั้น เนี่ย ไอ้แบบเนี้ยต่อปากต่อคำแบบเนี้ยนะ เออ
ผมแลดูว่าพี่จะแต่งเหลือได้อีกไม่กี่เพลงอ่ะ ขอสักเพลงนึงเถอะ
ได้
ได้เฮ้ย
เดี๋ยว
รายชื่อเขาไปอยู่ใน ทำเนียบแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะ รายชื่อผู้ที่จะได้เป็นศิลปิน
พี่รู้ไหมใครแต่งเพลงให้ผมร้องอ่ะเป็นศิลปินแห่งชาติมาหลายคนแล้วนะ
ศิลปินแห่งชาติ
กลัว
แต่แต่ตอนนี้อาจจะลำบากนิดหนึ่งหลังจากคอนเสิร์ต Uncle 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 เนี่ยนะครับ คุณดี้คงหลุดโผไปไกล เพราะว่าคนที่มาดูแลเนี่ย
ใช่
กระทรวงวัดเนี่ย
ต้องเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมใช่ไหม คนที่จะเซ็นลงนามว่าใครจะได้เป็นนี่คือรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะพี่
ไม่ นี่แล้วมึงรู้ไหมว่าที่มึงแต่งเนี่ยก็เหมือนรัฐมนตรีเหมือนกันนะ
เหรอ
เออ
เนี่ย
เดี๋ยวนี้รัฐมนตรีก็ใส่อย่างเงี้ยกันไปเปิดงาน
ชีวิตบางช่วงที่เกี่ยวกัน เราได้แลกเปลี่ยนซึ่งความฝัน หลายครั้งหลายหน หัวใจไม่ตรงกัน แต่รู้กันต่างคนมีน้ำใจ เธอไม่ต้องห่วงอย่างดวงจันทร์ ว่าฉันไม่ใช่ดวงตะวันฉาย เราเพียงเป็นคน คบกันตามสบาย เมื่อร้างไกลห่วงใยก็แล้วกัน
ไม่สำคัญว่าเธอมีใคร ไม่ใช่ของการอะไรของฉัน ไม่สนใจเมื่อเธอสุขสันต์ ขอรู้เพียงวันที่เธอไม่มีใคร
ยังไม่ประคองถ้าเธอล้ม แต่เธอลุกขึ้นยืนได้เองไว้ ขอรู้ขอเห็น ว่าเธอเดินเองได้ จะขอมองดูไกลๆอย่างชื่นชม
เออที่พี่เขาประกาศว่า วันที่สามสิบจะไปเล่นที่กรมประชาสัมพันธ์ไม่ใช่นะเดี๋ยวกลัวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปผิดที่ เล่นที่สถานีวิทยุแห่งประเทศไทย
อ๋อเหรอ
อืม
วิทยุเงินอ่ะ
ไม่สำคัญว่าเธอมีใคร ไม่ใช่ของการอะไร ของฉัน ไม่สนใจ เมื่อเธอสุขสันต์ ขอรู้เพียงวันที่เธอไม่มีใคร ไม่สำคัญ ว่าเธอมีใคร ไม่ใช่บงการอะไร ของฉัน ต่างหนทางของต่างเรานั้น ถึงแม้ว่าเราจะไกลสักเพียงไหน ไม่รักแต่คิดถึง ไม่รักแต่คิดถึง พร้อมกันครับ ไม่รักแต่คิดถึง